ฉุดไม่อยู่ถูกแบรนด์ระดับโลกจองตัวนางเอกชื่อดังหนึ่งเดียวในไทย ใครก็ไม่ทำได้ค่ะ เต็มที่กับทุกงานทุกบทบาทได้รับโอกาสเสมอสำหรับใบเฟิร์นพิมชนกลือวิเศษไพบูลย์ในตอนนี้กลายเป็นหนึ่งในนางเอกแถวหน้าของวงการที่ทำงานหนักแบบแทบทุกวันค่ะ ล่าสุดนั้นสาวใบเฟิร์นยังได้รับแต่งตั้งเป็น House Ambassador คนล่าสุดให้กับแบรนด์หรู Tiffany & Co อีกด้วย เพราะเล็งเห็นถึงสไตล์และบุคลิกอันเป็นเอกลักษณ์ที่เหมาะสมและพร้อมที่จะถ่ายทอดความเป็นแบรนด์ผ่านทางตัวตนของผู้หญิงสมัยใหม่ที่กล้าแสดงออกถึงความรัก ความแข็งแกร่ง และไม่กลัวที่จะแสดงความเป็นตัวเองค่ะ แถมเร็วๆนี้สาวใบเฟิร์นจะเข้าร่วมงานระดับโลกกับทางแบรนด์ที่ Tiffany Wonder ณ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นในช่วงเดือนเมษายนนี้อีกด้วยค่ะ ซึ่งทางนี้สาวใบเฟิร์นได้โพสต์ความในใจกับตำแหน่งใหม่ในครั้งนี้เอาไว้ด้วยค่ะ